สวัสดีครับเชฟบิ๊กครับผมแนะนำตัวเลยดีกว่าเชฟบิ๊กนะครับ
ได้เลยค่ะ
อัตสิทธิ์พัฒนาเสียนกุลครับ Winner Top Chef Thailand คนล่าสุดครับผม
ว้าว
อ่าคนล่าสุดเมื่อ สอง ปีที่แล้ว <laughs> นะเพราะใครไม่มีซีซั่นใหม่มาเราก็พูดได้อยู่ว่าเราเป็นคนชนะคนล่าสุดนะครับเปาหนึ่งว่าเราชนะไปแล้วเมื่อวาน
<laughs> ได้ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นั่นเอง
เชฟมาสดใสแบบนี้เรามาพร้อมกับเมนูอะไรตอนบ่ายค่ะ
นะครับ อ่า วันนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยว่าขอ emo มันเป็นวันที่ emotional day สำหรับผมมากเลย เพราะว่าในที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้ represent แบรนด์ที่เรารักที่สุดแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ Agnesi Agnesi นั่นเอง
ก็คือแอคเนซีนั่นเอง
นะครับทำไมทำไมผมบอกว่าเฮ้ยผมรักแบรนด์นี้มากเพราะว่าพูดตรงๆประมาณ
ค่ะ
ห้าหก ปีแล้ว ผมก็เป็นแค่เชฟเอ่อกระจอกกระจอกหนึ่งคน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ใช้เมนูนะครับสปาโคตรปูในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปตลอดกาลเลย
ค่ะ
อันนี้กล้าพูดว่าเป็นเรื่องจริง เอาง่ายๆนะครับ เมนูที่ผมจะทำวันนี้เนี่ยผมเป็นเมนูแจ้งเกิดผมนะครับ เป็นเมนูที่ทำให้ผมเขาเรียกว่า make me rich and famous เลยนะครับ
ว้าว
ดังและรวยขึ้นมาเลยนะครับ เมนูนี้นี่
ถูกต้อง
ขายจนซื้อบ้านซื้อรถ สร้างครอบครัวสร้างร้านใหม่
จริงเหรอคะ
สร้างร้านอยากยากอันนี้เรื่องจริงนะฮะ ขายจนสร้างบ้านสร้างรถได้หมดเลย ด้วยด้วยเมนูนี้ครับสปาเกตตี้โคตรปูก็คือมันจะประกอบไปด้วยสปาเกตตี้ที่ผมผัดสไตล์
สุดยอด
aglio olio ก็คือเป็นเส้นที่แบบขลุกขลิกพูดง่ายๆนะผัดคล้ายๆพริกกระเทียม
ค่ะ
แต่ว่าเทคนิคของผมวันนี้เนี่ยคือเราจะผัดให้มันขลุกขลิกคล้ายๆเหมือนเรากินกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนิดนึงนะครับจะไม่ใช่แห้งๆมันๆแต่จะขลุกขลิก
อุ๊ย อยากทานแล้ว
เดี๋ยวมีเทคนิคมาบอกมีเทคนิคมาบอกนะครับนะครับผมแล้วเราก็จะโปะด้วยกรรเชียงปูก้อนที่แบบหอมมะนาวเปรี้ยวเล็กน้อยอ่า
นี่ เอาล่ะเชฟค่ะ วันนี้เชฟเลือกเป็นเส้นของแอคเนซี่เบอร์อะไรคะ
อ่า ครับวันนี้ผมเลือกเป็นเส้นสปาเกตตี้เบอร์สองครับผม
เบอร์สองนะคะ
เบอร์สองครับนะฮะ
เดี๋ยวเชิญเข้ามาด้านในได้ไหมคะขยับมานิดนึงใกล้ๆ
ได้เลยนะ นะเดี๋ยววันนี้วันนี้นะใครดูอยู่นะ ผมมีจัดเสิร์ฟด้วยนะ จัดเสิร์ฟนะครับ
จัดเสิร์ฟให้เลยนะคะ
สปาเกตตี้โคตรปูนะครับ เมนูที่เปลี่ยนเราไปตลอดกาลนะครับ โดยวันนี้นี่จะใช้สปาเกตตี้ number two ครับ
เบอร์สอง
นะ number two วันนี้มาแจกสูตรร้านอยากย่างผมเลยนะครับ อันนี้คือสูตรแบบเป๊ะๆผมจะไม่กักเลย ผมจะไม่กักเลยนะครับ แล้ววิธีที่วิธีรู้ไหมว่าเออเวลา home cook เขาแกะซองสปาเกตตี้อ่ะเขาจะแกะแบบไหนเขาจะค่อยๆใช้กรรไกรแกะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเชฟเนี่ยมันรีบมาก
ค่ะ ทำยังไงคะ
มันรีบมากเขาจะทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ชอบต้องขอโทษด้วย
อ่ะ โชว์เลยค่ะเชฟ
นะครับเขาจะทำอย่างนี้
ป๊าดเรียบร้อ
ดึงออกมาใช่ พอรีบมากทำไมรู้ไหมขี้เกียจเอามือมาตัดอะไรอย่างนี้หยิบสองอันขายดีมากไงของดีหยิบมาปุ๊บปัก
ย ใช่ เรียบร้อยเสร็จไวเลย
ขึ้นมาแล้วเห็นไหมแกะมันเหมือนเขาเขาดีไซน์มาด้วยแหละน่าจะดีไซน์มาด้วยนะแล้วเราก็จะมาดูเส้นกันนะฮะวันนี้
ใช่ค่ะ นี่ เบอร์สองจะมีเส้นค่อนข้างจะเล็กใช่ไหมคะเชฟ
ใช่เลยเส้นเล็กเนี่ยหนึ่งดีอย่างก็คือประหยัดเวลาการทำ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สองเลยก็คือนะ texture ที่คนไทยชอบที่สุด ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปแล้วเราเวลาเราลวกเนี่ยทำให้มัน al dente
มันจะจับเส้นได้ดีด้วยใช่ไหมคะ
al dente กำลังดีคือ al dente เนี่ยแปลว่า to the tooth คือมีให้เคี้ยวหนึบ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 นะครับสำหรับผมแล้วเป็น
กรุบกรึบ
texture ที่ perfect มากนะครับใครดูอยู่ตอนนี้เดี๋ยวมีแจก
ใช่ค่ะ
ห้าสิบ เสิร์ฟนะครับ รออยู่เดี๋ยวได้นะ
ใช่ค่ะเชิญขยับมาใกล้ๆนะ
อ่า
อยู่ไกลๆเดี๋ยวไม่ได้นะ
ใช่เลย
อะค่ะเชฟเดี๋ยวเราจะต้มตัวเส้นเบอร์สองนะคะ
ใช่ครับ
จริงๆสลากออก บริเวณนะคะ ฉลากของแอกเนซี่เนี่ยเขาจะมีบอกว่าต้มแบบธรรมดากี่นาทีแล้วก็ต้มแบบ
ครับ ใช่เลย
al dente กี่นาที
ถูกต้องครับ คือแล้วแต่เลยนะ บางคนคนไทยเขาชอบแบบนิ่มๆนะครับก็ต้มให้มันสุกเลย
นิ่มๆค่ะ
นะครับ หรือว่าถ้าอยากชอบแบบอิตาเลียนหน่อยแบบผมวันนี้เราจะทำแบบ al dente to the tooth นะครับ เราจะมีเขาเรียกว่า rolling boil water คือน้ำที่ต้มให้เดือดจัด rolling boil เนี่ยคือไม่ได้เดือดอย่างเดียวนะ เดือดจัด
เดือดจัดเลย
เดือดจัดเพื่ออะไรครับเวลาลงไปเนี่ยเส้นจะได้ไม่ติดกัน ไม่ต้องใส่น้ำมันมะกอกหรืออะไรแบบนี้เลยนะฮะ
โอ้
แล้วเราจะปรุงน้ำของเรานะครับ ด้วยเกลือก่อนขั้นตอนนี้สำหรับผมแล้วนะครับสำคัญที่สุด
ใส่ ค่ะ
สำคัญที่สุดในบรรดาการทำเอ่อพาสต้าทุกชนิดนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียวนะครับ ในการที่ทำให้รสชาติเนี่ยซึมเข้าพาสต้าของเรา
อร่อยขึ้น
อ่าเห็นไหมพอใส่เกลือปุ๊บน้ำจะเดือดน้อยลงปุ๊บเนี่ยผมก็จะปล่อยให้เขากลับมา rolling boil อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้ววิธีการทำเส้นพาสต้านะครับ อย่าลงไปหยุ่มๆอย่างนี้ อย่าไปลงอย่าไปกลัวร้อนเลยนะครับ เราใช้มือเราอย่างนี้นะฮะเราใช้มือเราอย่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็จับด้านหนึ่งอย่างนี้ครับกระจับอีกด้านหนึ่งอย่างนี้แล้วบิด
ค่ะ
เห็นไหมบิดปุ๊บเนี่ยหย่อน
อ่าอุ๊ย
จบเลย จบเลยนะครับผม
<laughs> เป็นความรู้ใหม่ เอาตรงๆ ปกติเราหย่อนลงไปเลย
อ่าใช่หย่อนไปมันจะติดกันนะฮะเห็นไหม
อ่าพร้อมกันเลยไหมคะ
แล้วแค่นี้เลยแล้วแล้วแล้วมันจะลงไปเลยนะครับเห็นไหมผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับนะครับอย่างที่บอกเลยเมนูนี้เนี่ยเอาเอาผ้าปิดตาเนี่ยมาปิดผมผมก็ทำได้ ครับเป็นเมนูแจ้งเกิดของเชฟเล็กจริง
ใช่ไหม
ๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆนะอ่าโอเคครับแล้วเราก็นะครับเห็นไหมพอพอเราเราต้มน้ำ
อืมอยาก
rolling boil เนี่ยคือน้ำมันจะเดือดเลยทันทีมีควันพุ่งทันที ซึ่งเส้นน่ะเส้นสปาเกตตี้เส้นอะไรเงี้ยเขาจะชอบ environment แบบนี้มากเขาชอบอะไรที่เดือดตลอดเวลาไม่ใช่ต้มแล้วแบบไปเหมือนแบบน้ำเชงเชงชืดๆไม่ได้ต้องเดือดตลอดเวลานะครับอ่าเราจะปล่อยน้องน้องเส้นสปาเกตตี้เอ็นเอซีของเรานะฮะต้มต่อนะครับ
ค่ะ
ต้มต่อไปเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งซึ่งเอ่อทุกท่านสามารถต้มตามแพ็กเกจก็ได้ แพ็กเกจที่บอกไปก็ได้นะครับ ซึ่งเขาจะระบุไว้เลยว่านะครับ al dente กี่นาทีนะครับ al dente สี่นาทีนะครับ แล้วก็สูตรธรรมดา หก นาที แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ในสายงานอาชีพเชฟนะฮะเราจะนะครับไม่จับเวลา เราใช้วิธีอะไรชิมชิมเอาฮะเราใช้วิธีชิมชิมเอาอ่าระหว่างนี้นะครับเราก็มาผัดพาสต้ารอได้เลยนะครับนะครับ เมนูนี้เนี่ยผมว่าจุดแข็งที่สุดเลยก็คือการที่นะฮะการที่ผมสามารถต้มเส้นไปด้วยและทำไปด้วยพร้อมกันนะครับ ได้เลยนะครับผมผมจะมีกระเทียมจีนครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ ที่เราฉีกไว้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราเออเปิดไฟเนี่ยไม่ไม่ต้องแรงมากนะฮะไม่ต้องแรงมากระหว่างนี้เนี่ยคอยคนเส้นตลอดเวลานะครับผม
ไม่ให้มันติดกันใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องเลยนะครับ ถ้าเราคนเส้นบ่อยๆทุกๆสองนาทีเนี่ยเขาจะไม่ติดกันนะฮะแล้วเราลงเอ่อ olive oil ลงไปได้เลยไม่ต้องเยอะนะฮะ นะครับแล้วก็ลงกระเทียมกับพริกแห้งของเราเนี่ยลงไปได้เลย
ไฟไม่แรงมากด้วยนะคะ
ไฟเบาๆเลยครับ ไฟกลางๆนะเราจะไม่ผัดแบบอาหารไทย
ค่ะ
นะครับไม่ผัดฉ่านะครับ ผัดเบาๆแค่นี้เลยนะครับ อืม
ใส่กระเทียมกับพริกแห้งก่อนนะคะ
ใช่ครับ อ่า ใช่แล้วเราผัดเบาๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะทำการคน คนเจ้าตัวพาสต้าเราไปด้วยนะครับ อืม เชื่อไหมครับตอนโควิดนะครับ ผมขาย Delivery เมนูสปาเกตตี้โคตรปูอย่างเดียวนะครับ ประมาณเดือนละพันกว่ากล่องได้เลย
โห
พันกว่ากล่องใช่ครับ เอ้ยไม่ใช่เดือนละ อาทิตย์ละพันกว่ากล่องได้เลยใช่ครับเคยนับกับเพื่อนอยู่
ก็คือมือสับเลย
ใช่ครับพูดง่ายๆนะจับเงินล้านแรกได้คือเมนูนี้เลยครับ
อืม
เมนูนี้เลยเราจะ sweat นะครับ
อยากลอง
เจ้าตัว garlic นะกับ chili อย่างเงี้ยเบาๆไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะไม่ผัดนะอย่างที่บอกเราจะ infuse infuse กระเทียมกับพริกแห้งเนี่ยให้เข้าไปในน้ำมัน
ค่ะ
olive oil ของเราให้ได้เยอะที่สุด อ่า ระหว่างนี้นะครับ พอเขา sweat นิดนึงเนี่ยเราเริ่มลงเกลือได้เลยปรุงรสเกลือไปได้เลยในซอสของเรานะครับผม
ใส่เกลือลงไปค่ะ
อืมอ่าพอเริ่มฉากระเทียมเริ่มขึ้นสีสวยได้ดีแล้วนะฮะพาสลีย์ครับ ไม่ต้องใส่ตอนจบครับ
ค่ะ
สาดลงไปในน้ำมันอย่างนี้ฮะ
ใส่ไปเลย หอมจัง
ใช่ครับ แล้วกลิ่นเนี่ยมันจะเพิ่มไปในซอสเยอะมาก แล้วค่อยลงไวน์ขาวตาม
อืม หอมจริงนะเนี่ย
ขั้นตอนนี้นะครับสำหรับผมแล้วถือเป็นหัวใจไก่ หัวใจไก่เลยนะครับทำให้รสชาติต่างมาก
อืม
เห็นไหมแล้วเราจะฮัชชิวแล้วใครใครอยู่แถวนี้จะอะไรฉุนฉุนจมูกโอ้โหอันนี้แหละ
กลิ่น กลิ่นเริ่มแห ฉุนฉุน
คือถูกต้อง ถูกต้องเหมือนพริกแกงถูกไหม
หอม
แอดมินคุณ
อ่า
เรียบร้อย เรียบร้อย
สังเกตได้นะฮะถูกต้องเลยครับ แล้วพอพอเออน้ำเรานะครับเลโดเลโด
ขออภัยคุณผู้ชมมันฉุนค่ะ <chuckles>
พอน้ำเรานะครับ เริ่มเอ่องวดนะครับไวน์ขาวแล้วเริ่มงวดอย่างนี้นะ เทคนิคที่สำคัญที่สุดของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือเราจะตัก pasta water ครับ หรือว่าน้ำต้มเส้นนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่น้ำเดือดอีกต่อไปนะเพื่อนๆ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำอะไรน้ำที่มีแป้งนะของเจ้าตัวสปาเกตตี้เนี่ยคายออกมานะครับเขาเรียกในศัพท์นี้ว่า
แล้วก็เกลือถูกต้อง
pasta water ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดนะครับเมนูนี้นี่ดูเหมือน
ค่ะ
simple มากแต่ความจริงแล้วอย่างที่ผมบอกว่ารายละเอียดมันเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็การทำ pasta water เนี่ยมันจะมีแป้งนะครับ แป้ง semolina ที่เขา coat ใน Anesi ไว้เนี่ยเขาจะละลายออกมาส่วนหนึ่งนะฮะ
อะไรคือแป้งเซโมลีน่าครับผม
แป้ง semolina ก็จะเป็นแป้งเอ่อแป้งแป้งคล้ายๆแป้ง durum wheat นะครับทำให้ texture ของเอ่อเส้นที่ได้เนี่ยมันจะเอา al dente
ครับผมโอเค
นะครับสังเกตได้เวลาเอ่อพาสต้าถ้าเราอยากได้ texture กรึบๆเราต้องกินแป้ง semolina
ครับผม
นะครับไม่ใช่แป้ง all purpose หรือแป้ง triple O นะครับซึ่งอันนี้นี่ผมก็รู้อยู่แล้วนะครับเขาใช้แป้ง semolina หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
แน
นี่
อ่่า
เปเวอร์
ใช่ใช่โอเค แค่นี้นะครับซอสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับ
มาค่ะ เส้นของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับเช็คเส้นของเราซึ่งวิธีเช็คเส้นที่ดีที่สุดนะครับ คือหยิบขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า nip nip หรือว่าใช้มือเนี่ยแกะๆดู
จิก จิกจิก
ค่ะ
อืมแล้วก็ดู
ภาษาไทยคือจิก
อืม
<laughs>
จิกดูแล้วก็อืมจะมีความ al dente
มันจะกรึบบริเวณแกนกลางค่ะ
เชื่อไหมว่าผมผมร้านแรกที่ผมทำชื่อว่า Melicious คนเป็นเอ่อเชฟอิตาเลียน
ค่ะ
เขาสอนเราว่าจะดูได้ไงว่าเส้นสุกโดยที่ไม่ nip ไม่ทำอะไรเลย แล้วไม่จับเวลา อืมเขาจะทำอย่างนี้ แล้วถ้าเส้นติด
คุณผู้ชม
ก็คือ perfectly cooked
ในระหว่างที่เชฟพี่กำลัง
แปลว่า starch แปลว่าแป้งอะไรอย่างเงี้ยมันมันติดกำลังดี
cooking show ใช่ไหมครับขออนุญาตนะฮะ
มันละลายออกมากำลังดี มันเคลือบกำลังดี แล้วมันสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยติดได้
พ่อค้าท่านหนึ่งก็ยืนงงอีกเป็นรอบสามแล้วนะ
ใช่ อ่า อันนี้ทำให้ดูเล่นๆมันดูเท่ดีครับ
<laughs> รอบสามแล้วนะ
<laughs> นะแปลว่าเส้นของเราพร้อมแล้วนะครับผม
เรียบร้อย
พร้อมแล้วนะครับ ซึ่งนะครับ
รอบแรกก็เชฟเตย
เมื่อกี้ผมแอบชิมแล้ว texture เนี่ย al dente เลยคือ
รอบสอง นี่ก็
to the tooth เลย
อยู่ตรง
นะฮะ แล้วผมก็จะเอาเส้นเข้าอย่างเงี้ย
Food Station ในเนี่ยรอบสามและคุณผู้ชมโอ้
นะฮะไม่ต้องสะเด็ดน้ำมันไม่ต้องอะไรมากนะเพื่อนๆ
ย
เราต้องการน้ำในเส้นเขาอะนะฮะ
แสดงว่าเขา ว่ามีความ
เพื่อเอามาทำซอสขลุกขลิกนะครับ texture ที่ผมชอบ
ใจเป็นอย่างดีเลยนะฮะสำหรับพ่อค้าออมสินนะฮะ ก็รอติดตามได้เลยแต่ว่าตอนนี้ดูเชฟปิ๊กทำ
อ่าโอเค และแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้
เมนูสร้าง
นะครับ ก็คือน้ำพาสต้า
ความสำเร็จของเขา
ใส่น้ำไปด้วย
เขาอย่างที่บอกว่าพาสต้าเนี่ยเขาชอบอยู่ในอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เขาถูกต้มมานะ
ต่อเลยจ้ะ
ค่ะ
ครับ เราจะไม่ใส่น้ำสต๊อก ไม่ใส่อะไรเพิ่มเลย เราจะใช้น้ำที่ต้มเส้นพาสต้านี่แหละ มีรสชาติเยอะที่สุดแล้ว อืม
ท่านไหนที่สนใจนะคะ จริงๆแล้ววัตถุดิบต่างๆเนี่ยและรายละเอียดเนี่ย
นะครับ
จริงๆเรามีเป็นโบรชัวร์แจกให้ด้วยนะคะใครที่สนใจก็กลับไปทำที่บ้านได้
ใช่เลย เนาะ อืม
ขอจากน้องคนสวยได้เลย
เห็นไหมฮะ
อืม
จากนั้นครับเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า emulsification ครับ หรือว่า emulsify ก็คือการทำให้แป้งกับไขมันเนี่ยผสมกันนะครับ
Emo
อืม
เราใส่น้ำพาสต้า water ลงไปนะครับ
Emo
เริ่มใช้ไฟอ่อนมากๆ
Emulsify รู้จัก แต่ทางนี้รู้จัก Emulsi Emulsifier <laughs>
ใช่ ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วเรามีชีสพาเมซานครับผม
ใช้พาร์เมซานค่ะ
นะครับพาเมซานค่อยๆหยอดลงไปทีละนิด เราตะล่อมเขา
อืม
อืม
กลิ่นหอมแล้วตอนนี้
เห็นไหมผมค่อยๆตะล่อมใช้ไฟเบาๆนะครับ ค่อยๆตะล่อม
ค่ะ
แล้วแป้งในตัวพาสต้า water เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นตัว binder นะครับ ตัวที่ทำให้ซอส้
โอ
เราเนี่ยเริ่มข้นออกมาได้ อืม
นี่
อืม เห็นไหมค่อยๆข้นแล้ว
<chuckles>
แล้วชีสก็เริ่มละลาย
อยาก
อืม เห็นไหมพอคนชีสเริ่มละลายเนี่ยเราค่อยลงต่อนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับ มันเริ่มข้นแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยน่าทานจังเลยชีสเยอะ
อืม เมนูแจ้งเกิดผมเอง
โอ้ย
นะครับ แล้วก็ นะครับ
นี่คือเมนูโคตรปูนะคะ
เวลา ใช่ครับ นะครับ แค่นี้นะฮะ
โคตรปูโคตรใช่เลย
นะครับแล้วเราก็จะฟังเสียงตอนกระดกกระทะ ถ้ามันกระดกแล้วเขาบอกว่าเสียงมันเหมือนคลื่นนะครับ
ค่ะ
คนอิตาลีแท้เลยนะ เสียงเหมือนคลื่นเนี่ยคือพาสต้าเราได้แล้ว
โอ้โอเคค่ะ
นะครับ นะครับรูปลักษณ์หน้าตาเขาก็จะเป็นเหมือนคลื่นเห็นไหม เป็นเหมือนคลื่นทะเล
เหมือนคลื่นทะเลซัดประมาณนั้น
ใช่ ใช่เลย คือมันอย่างที่ผมบอกผม sensitive มากกับแบรนด์นี้ เพราะว่าเออมันเป็นเมนูที่เปลี่ยนชีวิตผมจริงๆ แล้วก็เออเมนูนี้นี่ผมตั้งใจทำแล้วก็รู้สึก emotional มาก
อ่ะตบมือให้เชฟนิดนึงค่ะ
emotional มาก
เซ็นสัญญายาวใช่ไหมคะเซ็นสัญญายาว
ใช่ครับไม่ยาวครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้คือแบบ คือแบบวันวันที่เขาจ้างเราใช่ไหม
ดีใจนะ
เออแฟนผมบอกว่า เฮ้ยบิ๊ก finally finally ว่ะ ผมบอกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เนี่ยถ้าจ้างแปลว่าเราประสบความสำเร็จแล้วใช่
นี
เพราะว่าเม่นูนี้สุดสุดยอดจริงๆ โอเค พาสต้าเราพักไว้นะครับ เรามาทำสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็น signature ตลอดกาลนะครับ ก็คือสปาเกตตี้โคตรปูนั่นเอง
นี่
นะครับ กรรเชียงปูครับ
โอ
โอ้
้
ไซส์จัมโบ้เราลงไปเลย
อุ้ย <chuckles>
ใครนะคะ
ใครฮัชชิวฮะ <laughs> อ๋อแปลว่าเราทำอาหารอร่อยครับ เราทำอาหารอร่อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชิม
นะครับผมมีมายองเนสนิดนึงนะครับ
เมโย
มีเอ่อ
มันปูใช่ไหมคะ
มันปู
มันปู
มันปูนิดนึงู
เป็นมันป
แวบแวบแรกนึกว่ามิโซะ
นะครับ เราจะมีหอมแดง
หอมแดงค่ะ
ขิงสับ
ค่ะ
พาสลีย์สับนะครับ เกลือ และที่ขาดไม่ได้นะครับ เป็น secret ของผมเองครับ ที่ทำให้มันกลายเป็นสปาเกตตี้โคตรปูก็คือผิวมะนาวครับ
มะนาวว้าว
ผิวมะนาวนี่
อันนี้เรียกว่า zester นะครับ เพราะว่าไอเดียของผมเนี่ยคือทำให้ปูเนี่ยหอมและเส้นอะ
ค่ะ
เลี่ยน เลี่ยนๆมันๆพอเลี่ยนเจอกันเนี่ยเหมือนหยินกับหยางนะครับเหมือนหยินกับหยางจะเข้ากันแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย
โอ้เลิศ
นะครับผมแล้วเราก็
บีบมะนาวลงไป
บีบด้วยน้ำมะนาวลงไป
อืม เพิ่มรสชาติ
นะครับ แค่นี้เลยนะครับ จัดรสด้วยพริกป่นเล็กน้อยนะครับ แก้เลี่ยนนะนะครับคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันอย่างนี้เลยนะเวลาคลุกก็อย่าไปยีเขาครับ
อื
นะครับ
เนื้อปูมันจะแตก
ม
อ่าใช่ปูมันจะแตกเราม้วนเขางี้วาละเรียบร้อย
เวลาทานเข้าไปเนี่ยเบสรสชาติจะเป็นยังไงครับผม
นะครับ ใช่เลยเบสมันก็จะมีความหอมมะนาว เปรี้ยวเล็กน้อย
เดี๋ยวลองชิมเองได้เลยค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวลองชิมได้เลย
อ่าจัดจานแล้วครับนะครับเห็นไหมเส้นเราก็จะ
ไวมาก
rest สวยกำลังดีเลยนะครับ ผมตบด้วยพาสต้าเล็กน้อย
โอ
นะครับแล้วก็
ไวมากเอา
้
จะทำการม้วนเส้น
จริง
ใกล้ได้ทานแล้วนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะ มีห้าสิบเสิร์ฟนะคะ
<laughs> อ่าน้องเขาจัดแล้วโอ้โหดูดีน่ากินมากเลยน่ากินมาก
ใช่ครับทีมงานกำลังจัดอย่างสวยงามเลยนะฮะ
นะครับ วิธีทำให้ present เนี่ยให้สปาเกตตี้ราคาโอเคถูกเนี่ย
ค่ะ
ให้ดู fine dining แล้วจานนี้ผมขายอยู่ เก้าร้อย บาท
อืม
เก้าร้อย บาทที่ร้าน เรื่องจริงขายดีมากถามน้องเขาได้นะครับ
อุ๊ย ใครไม่ได้ทานนะคะใครไม่ได้ทานพลาดมาก
เก้าร้อยบาทครับ
เป็นบุญปากค่ะ
อ่าบุญปาก
ขออนุญาตวางไมค์นะคะ แล้วก็จองของเชฟนิดนึงค่ะ
นะครับ วิธีที่ให้มันดู เออเขาเรียกว่าดู
ดูมีราคา
ดูมีราคาขึ้นมาได้เนี่ย คือเราใช้ทองครับสิ่งนี้เนี่ย ซื้อตามแอปส้มได้
แอบส้ม
แล้วค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆไก่เกลี่ยเขาใจเย็นๆนะเพื่อนๆเราอุตส่าห์แหมอุตส่าห์ทำซะสวยงามแล้วอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆพิถีพิถันใช้เวลาเขานะครับในการ swirl เหมือนเหมือนช่างตัดผมเลยนะแล้วค่อยๆเรียงเรียงผม
อืม ค่ะ
ถักทอเหมือนเหมือนถักผ้าอะไรประมาณด้วยด้วยเลย
เรียงผมทีละนิด
เหมือนทอผ้า
นะครับ แล้วก็เก๊กเก๊กให้ตากล้องถ่ายรูปนิดนึงครับ
เหมือนทอผ้าใช่
ไหนเอ่ยตากล้อง
โอ้ยเลิศเลย
เก็บช็อต เก็บช็อต เก็บช็อตพิเศษ
อื มโอเคหลังจากนั้นเพื่อนๆมือมือสะอาดสะอาดนะครับ
เส้น
มือสะอาดสะอาดหรือว่าใช้กระทะอย่างนี้ก็ได้ แล้วพอเราได้เป็น hairdresser อย่างนี้แล้วเราม้วนเขา
โอ้
นี่คือนี่คือเทคนิคนะคะที่เพิ่มมูลค่านะฮะ
นี่ค่ะ การจัดจานก็สำคัญนะ ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นไหมคะ
ใช่แล้วก็ม้วนเออหวานล่าทรงอันนี้เขาเรียกว่า quenelle ครับ
โคเน
ส่งคาเนล
ทรง quenelle
โอ
นะครับ
้
ราดด้วยเอ่อนะครับราดด้วยน้ำซอสของเขาเล็กน้อยนะครับผมน้ำน้ำซอสนี้เนี่ยจะมีความหอมกลมกล่อม
ค่ะ
โอ้ย เข้มข้น
นะครับ
อืม
แล้วนั้นนะครับเราก็จะท็อปปิ้งด้วยกรรเชียงปูของเรานะครับ
ด้วยเบส
ที่หอมมะนาวเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับใครดูอยู่อย่าเพิ่งไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีแจกแล้วน้องเขาทำการ quenelle เส้นอยู่
คอเนล
นะครับ กรรเชียงปูของผมเนี่ยก็จะค่อยๆเรียง
สวยงาม ดูมี
เรียงลงไปให้มันเกิดความสวยงาม
เกิดมีมิติมีมูลค่า
นะครับ
น่าทานมากเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวรอจานเสร็จ
เรียงทีละเส้นทีละเส้นให้มันมีพิถีพิถันเนาะอย่างที่บอกเนาะที่ร้านอาหารนะครับ ผู้ประกอบการใครดูอยู่เนาะวันนี้มันเป็นงาน HoReCa Hotel Restaurant อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยใครเอาไปทำตามไปแจกสูตรนะผมเห็นหลายร้านอาหารนะครับ
อ่ะฮะ
ค่ะ
เอ่อตามต่างจังหวัดเขาก็จะใช้มีชื่อเมนูว่าสปาเกตตี้โคตรปูเลย แล้วก็บางครั้งก็ใช้ว่าสปาเกตตี้โคตรปูเชฟบิ๊กเลย ผมรู้สึกโอ้โห ภูมิใจมากนะครับ ภูมิใจมากๆนะครับ
นี่นะฮะ
เชฟคะถ้าสมมติว่าเราจะ adapt ปรับเปลี่ยนจากปูเป็นอย่างอื่นก็ได
โอ้ได้เลยอ้ย่างที่อย่างที่เราบอกทุก cooking show อยู่แล้วว่าทำอาหารไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ผมจะ on top ด้วยเอ่อเบคอนก็ได้นะครับ หรือว่าไฮโซหน่อยก็แซลมอนสับก็ได้ปูแพงเออปลากระพงย่างก็ได้อะไรก็ได้เอาเทคนิคนี้ในการผัดเส้นของผมอะไป
อืม ได้เหมือนกัน ค่ะ
on top อย่างอื่นเนี่ยจบเลยนะครับฉะนั้นหมายความว่าเราดีไซน์เมนูนี้เราดีไซน์เมนูนี้ผัดเส้นอันนี้เราเปลี่ยนเส้นก็ได้เฟตตูชินี่ไหมวันนี้
ค่ะ ได้เหมือนกัน
ลิงวินี่ไหมเทคนิคเดียวกัน pasta water เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับรีบๆหน่อยก็ capellini capellini ก็เป็นเส้นหมี่ซั่วเออเส้น angel hair นะก็สามารถทำได้เลย
คาเปลินี่อ่า
นะครับผม อ่านะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะท็อปปิ้งความพรีเมียมเพิ่มด้วยนะครับไข่ปลาแซลมอนนั่นเอง
อุ๊ยอันเนี้ยแหละทีเด็ด
เนี่ยแหละที่เด็ด
ชอบมาก
อ่า
อิคุระนี่เลยค่ะ
อิกุระ
เชฟจานนี้คือเก้าร้อยใช่ไหมคะ
ใช่บอกแล้วเก้าร้อยแต่เฮ้ยเราทำให้ลูกค้า คิดว่าเฮ้ยมันคุ้มราคาได้อะทำยังไงให้ลูกค้าบอกเออเออจานนี้เก้าร้อยฉันจ่าย
ค่ะ
เราต้องทำอย่าง
น้ำลายสอเลยค่ะตอนนี้
ฉันจ่าย นี่แหละค่ะ เคล็ดลับ
นะครับผมจากนั้นนะครับก็จะเพิ่มมูลค่าด้วยเออนะครับดอกไม้ทานได้นะครับ
นี่
ซึ่งก็จะมีดอกกระเทียม
อุ๊ยน่ารักจังเลย
เนาะ
มีการเล่นส
เอี่อมีดอกเฟนเนล
น่ารักมากเลย
เนาะ อืมนี่เลย
เชฟไม่ห่วงสุด
ไม่ไม่ห่วงอันนี้อันนี้สูตรนี้เป๊ะๆเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้ twist อะไรเลยนะครับเพราะว่าตั้งใจมาแจกจริงๆนะครับไหนๆมันเป็นเมนูคลาสสิกเราละหมายความว่าถ้าคนทำตามเนี่ยคือมันคือเมนูของเราแล้วเพราะเราคิดเองนะครับ
ใช่
มันไม่เหมือนร้านอื่น
มี ห้าสิบ เสิร์ฟเท่านั้นนะคะหลังจากนี้นะ
ห้าสิบเสิร์ฟกำลังม้วนอยู่ฮะ
ใครอยู่บริเวณนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ Exclusive สุดๆเลย
อ๋อกำลังม้วนอยู่
ยี่สิบไม่ถึงยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว
นะครับ เราเรียงไปแล้วก็ fennel นะครับใบ fennel แต่ละใบที่เราใส่ไปนะครับ ก็จะมีรสชาติแตกต่างกัน
สีน่ารัก
นะครับไม่
ฟิ
จัง
ได้แค่ทำให้สวยงาม
นเนล โอ้ ตายแล้ว
นะครับ
มูลค่าแบบว่า
เราจบด้วย extra virgin olive oil นะครับ
ฮารุฮารามาก
ค่ะ
และผิวมะนาว
Olive oil
เพิ่มความสดชื่นตอนสุดท้าย
ปิดท้ายนะฮะ ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว
นะครับแค่นี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสปาเกตตี้โคตรโก
ขอเสียงปรบมือให้เชฟด้วยค่ะ
นะครับผมวันนี้ใช้เส้น Agnesi Spaghetti number two นะครับ
อ่ะถ่ายรูป
เรามาต้มในน้ำเกลือนะครับ cooking จน al dente ประมาณ สี่นาที
อ่ะ นี่
นะครับหลังจากนั้นผัดกับซอสกระเทียมพริกแห้งคลุกคลิกครับแล้วก็
มีสูตรให้ดูนะคะก็ ไปพอสเอาได้นะ
เชฟถ่ายรูปเชิญเลย
on top ด้วยทาท่าปูนะครับหอมมะนาวเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับสมกับเป็นจานที่เปลี่ยนชีวิตผมจริงๆนะครับขอบคุณเอ็กเลซี่ครับ ขอเสียงตบมือให้เอ็กเลซี่หน่อยนะครับผม
เย้ ขอบคุณค่ะอ่ะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะเดี๋ยวเชฟถือ
เออ
นี
แล้วก็รับได้เลยค่ะ
่
ว้าว
ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะฮะ
เย้
เรียบร้อยนะฮะ นี่
นี่เลยค่ะ ถ่ายรูปได้เลยอุ้ยน่าทานมากนะคะ
ใช่เลยครับยินดีนะยินดีนะ
และนี่ก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะฮะ
ถ้าเกิดใครนะคะที่สนใจอยากจะทำเหมือนเชฟบีของเราเนี่ยสามารถจะขอรับเมนูได้นะ เขามีเป็นใบนะคะ เป็นใบบอกรายละเอียดของตัวส่วนผสม
ครับผม
แล้วก็วิธีการทำให้เรียบร้อยเลยหรือใครที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้ทันค่ะ
นี่
กลับไปทำตามได้เลยนะคะ